อ่ะน้องนวดได้แล้ว โอ้ย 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 โหหมอนวดโปรเวทเว้ย อือหือ
หอมไฟอ่ะ
โอ้เบโรสก็เป็นหมอ
เอาไฟ แป๊บแป๊บ
เบโรสก็เป็นหมอนวดโอ้โหนวดกันใหญ่เลย อือหือเก่งมากๆเลย อือหือไอคนนั้นก็เป็นหมอด้วยข้างล่างอ่ะเป็นหมอ เออบีบทีละ10 20นะ <laughs> โอ้ย โอ้ โหเฮ้ยเบโรสก็เป็นหมอด้วยเบโรสก็นวดด้วย โอ้โหเก่งจริงๆเลยเออเฮ้อดูสินวดเก่งว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เหงื่อแตกแล้ว
เออ เกลียดจริงๆเลยมือออกมาอย่างเงี้ย กำลังจะถ่ายเด็กนวด จะส่งเข้า YouTube โอ้ หันหน้ามาด้วย จะได้เห็นหน้าหมออุ้ยหมอหน้าดำดำ <laughs> หมอหน้าดำดำ เฮ้ย เฮ้ยดูหมอนวดหน้าดำปีเลยอ่ะ เออ
ดูด้วย
เออโอ้ยอันนี้หมอหน้าเหลือง
หน้าเหลืองอีก
<laughs> หมอหน้าเหลืองเหลืองเออ โอ้โหนวดดังดังโอ้โห
ไป
โอ้โหเก่งว่ะ โอ้โหนวดกันสองคนเลยโอ้โห โอ้ โอ้โห นวดกันใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ตัวเล็กก็เก่งนวดเก่งด้วย น้องตัวเล็กนวดเก่งด้วยโอ้โหเก่งจังเลย อือหือบีบกันใหญ่เลย อือหืออือหือ โอ้ โหบีบใหญ่เลย แน่นอน2 นาทีแล้วเห็นเปล่า อืมน้องนวดนานนานเนี่ย โอ้โหน้องนวดเก่งจัง อือหือเก่งที่สุดเลยเนี่ย อือหืออือหือ อือหือ หมอนวด หมอนวดมาจากไหนคะ
มาแต่ที่โรงเรียนลูกค่ะ
เออเหอะ หมอนวดมานานยังคะ
นานๆแต่เด็กค่ะ
จ้า
นานก็ได้ค่ะ
เนาะหมอเคยนวดมากี่คนแล้วคะ
หมอนวดกี่คนแล้วคะนะคะ
เออ
ประมาณ90คนนะคะ
อืม
มา
โอ
หา
้
ค่ะมาหาไวรัสค่ะ
จ้า หมอนวดดีๆนะ หมอนวดกี่บาทนี่คะ หมอจ๋า
10 บาทค่ะ
เหรอ